นิทานเรื่องไกรทองที่เมืองพิจิตรมีถ้ำจระเข้อยู่ใต้น้ำแห่งหนึ่ง ในถ้ำนั้นมีแก้วเป็นของวิเศษเคยส่องแสงในถ้ำ สว่างเหมือนเวลากลางวันอยู่เป็นนิจ จระเข้ตัวใดเข้าไปอยู่ในถ้ำนั้นแล้ว ก็บันดาลให้กลายเป็นมนุษย์ แลอิ่มทิพย์ไม่ต้องกินผู้คนหรือบริโภคโภชนาหารอย่างอื่น ท้าวรำไพเป็นพญาจระเข้อยู่ในถ้ำนั้น รักษาศีลรักษาสัตว์ก็เป็นสุขมาช้านาน ท้าวรำไพมีบุตรชื่อท้าวโคจร แต่อยู่มา ท้าวโคจรไปมีเหตุวิวาทกับจระเข้ร้าย ชื่อท้าวแสนตาและพญาพันวัง เลยเกิดการกัดกันตายทั้งสามตัว จึงเหลือแต่บุตรของท้าวโคจร ชื่อว่าพระยาชาละวัน ท้าวรำไพเห็นว่าตัวชราแล้ว จึงมอบอำนาจให้แก่พญาชาละวัน ผู้เป็นหลาน ปกครองจระเข้และบริวารทั้งปวง พญาชาละวันมีเมียชื่อนางวิมาลา และนางเลื่อมไลวัน อยู่ในถ้ำด้วยกัน แต่พญาชาละวันนั้น ใจพาลชอบกินคนตามวิสัยของจระเข้ มิได้รักษาศีลครองสัตว์เหมือนท้าวรำไพผู้เป็นปู่ อยู่มาวันหนึ่งพญาชาละวันอยากกินเนื้อมนุษย์ จึงออกจากถ้ำกลายเป็นจระเข้ ว่ายน้ำมาทางน่านน้ำเมืองพิจิตร ขณะนั้น นางตะเภาทองกับนางตะเภาแก้ว เป็นพี่น้องลูกสาวเศรษฐีที่เมืองพิจิตร ลงเล่นน้ำอยู่กับบ่าวไพร่ พญาชาละวันเห็นนางตะเภาทองก็นึกรัก เพราะตัวอยู่ในถ้ำเคยเป็นมนุษย์ จึงตรงเข้าคาบเอานางตะเภาทอง แล้วพาลงไปในถ้ำ นางตกใจสลบสลายหมดสติไป พญาชาละวันแก้ไขให้ฟื้นขึ้นมา แล้วพูดจาเกี้ยวพาราสี นางตะเภาทองเห็นพญาชาละวันเป็นมนุษย์รูปร่างสะสวยก็นึกรัก ทั้งที่มิรู้จะทำอย่างอื่นประการใด ก็ต้องยอมเป็นเมียพญาชาละวัน ฝ่ายนางวิมาลาเมียหลวง รู้ว่าพญาชาละวันไปได้นางมนุษย์มาเป็นเมียใหม่ จึงชวนนางเลื่อมลายวันไปดูด้วยกัน ไปถึงห้อง พระยาชาละวันยังไม่ตื่นนอน เห็นนางตะเภาทองนั่งอยู่คนเดียว ก็เข้าไปไต่ถามถากถางต่างๆนานาด้วยความหึงหวง จนเกิดทะเลาะวิวาทด่าทอกันอื้ออึง พญาชาละวันตื่นขึ้น ก็ว่ากล่าวนางทั้งสาม จนต้องเลิกวิวาทกันไป ฝ่ายเศรษฐี บิดานางตะเภาทอง ทราบว่าจระเข้คาบเอาลูกสาวไป สำคัญว่านางตะเภาทองตาย ให้บ่าวไพร่เที่ยวตามหาศพก็ไม่พบ จึงบนบานพวกหมอจระเข้ให้จับจระเข้ที่กินลูกสาว พวกหมอจระเข้พากันอยากได้สินบน ต่างคนต่างพยายามจะจับพญาชาละวัน ไม่รู้ว่าเป็นจระเข้มีเขี้ยวแก้วกายสิทธิ์ ก็ถูกพญาชาละวันขบกัดฟาดฟันเสียตายเป็นอันมาก จนผู้คนพากันกลัว ไม่มีใครกล้ารับสินบนของเศรษฐี เศรษฐีขัดใจ จึงออกปากว่า ถ้าใครจับพญาชาละวันได้ จะยกนางตะเภาแก้วลูกสาวคนเล็กให้เป็นเมีย แล้วจะแบ่งทรัพย์สมบัติให้ด้วยกึ่งหนึ่ง ข่าวนั้นก็เลื่องลือไปในแขวงเมืองพิจิตร เจ้าไกรทอง เป็นชาวเมืองนนทบุรี คุมเรือขึ้นไปค้าขายอยู่ที่เมืองพิจิตร เจ้าไกรทองเป็นคนรักเรียนวิชาอาคมมาแต่น้อย เมื่อขึ้นไปอยู่เมืองพิจิตร อายุได้สิบแปดปี เวลาว่างการค้าขาย อุตส่าห์ไปเล่าเรียนวิชากับพระครู ที่วัดหน้าพระธาตุเสมอมิได้ขาด ท่านพระครูรักใคร่ บอกวิชาอาคมให้จนชำนิชำนาญ ครั้นได้ยินข่าวที่เศรษฐีหาคนจับจระเข้ จะยอมแบ่งสมบัติและยกลูกสาวให้ ก็คิดอยากรับอาสาเอาสินบน จะได้ตั้งตนให้เป็นหลักแหล่งต่อไป จึงไปถามพระครู ผู้เป็นอาจารย์ว่า วิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนไว้ จะพอต่อสู้กับจระเข้ตัวสำคัญนั้นได้หรือยัง พระครูบอกว่า วิชาที่เรียนรู้นั้น ก็พอจะสู้จระเข้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าพญาชาละวันนั้น มีเขี้ยวแก้วเป็นจระเข้กายสิทธิ์ จะฆ่าฟันด้วยเครื่องศัสตราวุธอย่างอื่นหาตายไม่ ต้องแทงด้วยหอกสัตโลหะ จึงจะตาย เจ้าไกรทองได้ฟังก็ยินดี จึงขอหอกสัตโลหะกับเครื่องป้องกันตัว มาจากพระครู แล้วไปบอกเศรษฐีว่า จะรับอาสาจับพญาชาละวัน เศรษฐีก็ยินยอม ทั้งสองฝ่าย จึงไปทำสัญญากันต่อหน้าเจ้าเมืองกรมการเมืองพิจิตร แล้วไกรทองก็ไปตั้งโรงทำพิธีที่หาดทรายริมน้ำหน้าเมืองพิจิตร เมื่อเจ้าไกรทองตั้งพิธี พญาชาละวันอยู่ในถ้ำ นอนอยู่กับนางวิมาลาในคืนนั้น เกิดนิมิตฝันว่าไฟไหม้ถ้ำ แล้วมีเทวดาองค์หนึ่ง ถือพระขรรค์เข้าไปฟาดฟันพญาชาละวัน สาวไส้ออกให้แร้งกากิน แล้วตัดเอาศีรษะไป พญาชาละวันตกใจตื่นขึ้น ไม่สบายใจ จึงเล่าความฝันให้นางวิมาลาฟัง นางวิมาลารู้ว่าเป็นฝันร้าย แนะนำให้ไปแก้ฝันแก่ท้าวรำไพ ขอให้ท่านช่วยทำนาย ท้าวรำไพทำนายว่าฝันร้ายนัก ถ้าประมาทจะมีศัตรูบังอาจลงมาทำร้ายจนถึงในถ้ำที่อยู่ให้ระวังตัวให้จงดี พญาชาละวันจึงให้บริวารขนเอาศิลามาปิดปากถ้ำ มิให้ผู้ใดเข้ามาได้ หมายจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำจนสิ้นเคราะห์ แล้วจึงจะออกไปเที่ยวเตร่ดังแต่ก่อน เมื่อเจ้าไกรทองทำพิธีอ่านอาคมเรียก อำนาจมนต์บันดาลให้พญาชาละวันเกิดกลับกลุ้มใจ จนทนอยู่ในถ้ำไม่ได้ก็ผุนผันทำลายกองศิลาที่ปิดปากถ้ำแล้วกลายเป็นจระเข้ว่ายน้ำมายังหน้าโรงพิธีเห็นเจ้าไกรทองลงอยู่ในแพก็รู้ว่าตัวศัตรูจึงตรากขึ้นเกยแพ หมายจะขบกัดเสียให้ตายแต่เดชะวิทยาคมช่วยป้องกันเจ้าไกรทองพญาชาละวันมิอาจทำร้ายได้กลับถูกเจ้าไกรทองแทงเจ็บปวดแสนสาหัส พญาชาละวันเห็นว่าจะสู้ไม่ได้ก็หนีกลับลงไปในถ้ำไปบอกความแก่ท้าวรำไพขอให้ช่วยต่อสู้ศัตรูท้าวรำไพไม่เข้าด้วยว่าเหตุที่เกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะพญาชาละวันไม่อยู่ในศีลในสัตว์เที่ยวกัดกินมนุษย์แล้วมิหนำซ้ำไปลักเอาลูกสาวเขามาเป็นเมียจึงเกิดกรรมเวรเพราะความชั่วของตัวเองพญาชาละวันเห็นท้าวรำไพไม่เข้าด้วยก็น้อยใจกลับมายังถ้ำที่อยู่ของตนมาเล่าความแก่นางวิมาลาแล้วบอกว่าแต่ก่อนไม่เคยมีศัตรูที่จะทำร้ายได้เดี๋ยวนี้ศัตรูมีฤทธิ์มากเกิดขึ้นแล้วคงจะไม่พ้นอันตรายเป็นแน่แท้นางวิมาลาเห็นพญาชาละวันถูกแทงเป็นแผลยับไปทั่วทั้งตัวก็ตกใจรีบออกมาเรียกพวกบริวารหมายจะให้ช่วยกันไปรักษาพยาบาลขณะนั้นพอเจ้าไกรทองจุดเทียนระเบิดน้ำตามลงไปถึงถ้ำพวกจระเข้บริวารก็พากันหนีไปยังเหลือแต่นางวิมาลาที่อยู่นอกห้องคนเดียวเจ้าไกรทองฉวยข้อมือนางวิมาลาไว้แล้วขู่ถามว่าพญาชาละวันอยู่ที่ไหนนางวิมาลาไม่บอกเจ้าไกรทองเงื้อหอกขึ้นจะแทงนางก็ตกใจร้องพญาชาละวันอยู่ในห้องได้ยินเสียงเมียร้องก็ถลันออกมาทั้งยังเจ็บอยู่พอเจ้าไกรทองแลเห็นก็รู้ว่าเป็นพญาชาละวันด้วยมีบาดแผลโลหิตเปื้อนอยู่ทั้งตัวแต่เห็นรูปทรงเป็นชายโสภาน่ารักก็ยืนตะลึงอยู่ฝ่ายพญาชาละวันเห็นเจ้าไกรทองจับเมียไว้ก็โกรธเป็นกำลังตรงเข้ารบกับเจ้าไกรทองตัวต่อตัวนางวิมาลาหนีไปได้รบกันอยู่พักหนึ่งพญาชาละวันก็สิ้นกำลังเจ้าไกรทองจับได้เอาตัวมัดไว้แล้วเจ้าไกรทองจึงนึกว่าพญาชาละวันนี้แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ที่เมืองพิจิตรจึงค้นหาศพนางตะเภาทองไม่ได้คิดแล้วจึงเที่ยวค้นหาไปในถ้ำก็พบนางตะเภาทองแต่นางนั้นแต่งตั้งเป็นเมียจระเข้รางควานก็เข้าสิงกลายเป็นผีดิบพูดกับมนุษย์ไม่ได้ได้แต่ใช้ใบ้บอกเจ้าไกรทองจึงพานางตะเภาทองขึ้นขี่พญาชาละวันมาส่งต่อเจ้าเมืองกรมการเมืองพิจิตรเศรษฐีผู้เป็นบิดาเห็นนางตะเภาทองกลายเป็นใบ้มิรู้ที่จะแก้ไขประการใดจึงอ้อนวอนเจ้าไกรทองขอให้ช่วยแก้ไขให้ด้วยเจ้าไกรทองบอกว่าที่นางเป็นใบ้นั้นเพราะรางควานของพระยาชาละวันเข้าทับต่อพระยาชาละวันตายเมื่อใดจึงจะหายเจ้าเมืองพิจิตรว่าจระเข้ชาละวันตัวนี้มันกินผู้คนเสียว่าหนักหนาแล้วจะเอามันไว้ทำไม จึงสั่งให้พวกชาวเมืองฆ่าพญาชาละวันเสีย แต่พวกชาวเมืองไปทำอย่างไรพญาชาละวันก็ไม่ตาย ด้วยอำนาจเขี้ยวแก้วรักษาตัวอยู่ จึงต้องอ้อนวอนให้เจ้าไกรทองช่วยบอกอุบายที่จะฆ่าพญาชาละวัน เจ้าไกรทองให้เอาหอกสัตโลหะไปแทงพญาชาละวันจึงตาย นางตะเภาทองก็หายเป็นใบ้กลับเป็นปกติดังแต่ก่อน เศรษฐีจึงปรึกษากับภรรยาว่า เดี๋ยวนี้เจ้าไกรทองก็ทำการสำเร็จดังสัญญา จำจะต้องยกนางตะเภาแก้วแลสมบัติให้เขาแล้ว เจ้าไกรทองนี้มีฤทธิเดชมาก คงจะได้มียศศักดิ์ต่อไป ที่ได้ไว้เป็นลูกเขยก็ดีหนักหนา แลนางตะเภาทองนั้นเขาก็ได้พามา ทั้งได้ช่วยแก้ไขให้หายเป็นใบ้ ควรจะยกให้เขาเสียอีกคนหนึ่ง จะได้ผูกพันเจ้าไกรทองไว้ให้มั่นคง คิดกันดังนี้แล้ว จึงยกนางตะเภาทองกับนางตะเภาแก้วให้เจ้าไกรทองทั้งสองคน เจ้าไกรทองก็ได้ครองสมบัติกับนางทั้งสอง อยู่ที่บ้านเศรษฐีแต่นั้นมา อยู่มาเจ้าไกรทองนึกถึงนางวิมาลาเมียของพญาชาละวัน ซึ่งได้ไปเห็นที่ถ้ำจระเข้ คิดรักว่ารูปร่างสะสวยหนักหนา นางก็เป็นม่ายอยู่ จะลองไปเกี้ยวพาราสีดู ถ้าปรากฏว่าตัวปราบพญาชาละวันแล้ว เลยได้เมียด้วย ก็จะมีชื่อเสียงในพวกนักเลงเจ้าชู้ คิดดังนี้แล้ว จึงวางอุบายลวงนางตะเภาแก้ว และนางตะเภาทองว่า ตั้งแต่ปราบพญาชาละวันแล้ว ยังไม่ได้ไปสนองคุณพระครูผู้เป็นอาจารย์เลย จะขอลาไปปฏิบัติบูชาครูสักคราวหนึ่ง นางทั้งสองก็เชื่อยอมให้ไป เจ้าไกรทองตะเตรียมตัวออกจากบ้าน พอมาถึงที่เปลี่ยว ก็ร่ายมนต์จุดเทียนระเบิด แล้วประดาน้ำลงไปยังถ้ำจระเข้ พวกจระเข้เห็นก็พากันกลัว รีบหลบหนีไป ฝ่ายนางวิมาลา ตั้งแต่พญาชาละวันตาย ก็เฝ้าแต่โศกเศร้าอาลัยถึงผัวอยู่ในห้อง วันนั้นได้ยินเสียงพวกจระเข้อื้ออึง นางก็ออกไปดู พอพบเจ้าไกรทองก็เกี้ยวพาราสี นางจึงหนีเข้าห้องปิดประตูลั่นดานเสีย เจ้าไกรทองเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เปิดรับ เจ้าไกรทองเลยไล่มนต์สะกด สะเดาะดานประตูเปิดเข้าไปได้ เจ้าไกรทองเกี้ยวพา สัญญาว่าจะพาอยู่เป็นคู่ครอง แล้วเป่ามนต์เทศบรรจวน นางวิมาลาถูกเสน่ห์ ก็กลับใจยินยอมเป็นเมียอยู่กับเจ้าไกรทองที่ในถ้ำต่อมา ไกรทอง จึงแอบลักลอบไปมาหาสู่กับนางวิมาลา จนนางตะเภาแก้วและนางตะเภาทองสงสัย และเกิดจับได้ จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกัน ไกรทองเข้ามาห้าม และอำลานางวิมาลาด้วยใจอาวรณ์ จากนั้นไกรทองก็พูดจาเกลี้ยกล่อมให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทั้งมนุษย์และจระเข้